เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นการพัฒนาพื้นที่ให้มีความเข้มแข็งค่ะ โดยใช้การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนมาเป็นแรงขับเคลื่อน และในวันนี้ค่ะเราจึงไปกันที่ตำบลผักขวงอำเภอทองแสงขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ซึ่งเป็นตำบลเป้าหมายที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เข้าไปสนับสนุนให้แก่กลุ่มเกษตรกรที่ปลูกผักอินทรีย์ค่ะ ซึ่งพวกเขามีการรวมกลุ่มกันเพื่อผลิตปุ๋ยอินทรีย์แบบอัดเม็ดอีกด้วยค่ะ
ช่วงตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน คุณผู้ชมครับในวันนี้สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานสู่ความยั่งยืนตำบลผักขวงอำเภอทองแสงขันจังหวัดอุตรดิตถ์เขามารวมตัวกันเพื่อชมการสาธิตการทำงานของเครื่องอัดเม็ดปุ๋ยซึ่งเป็นผลงานการประดิษฐ์ของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่คิดค้นเพื่อให้เกษตรกรได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นจากการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพใช้เองโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจับมือกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติสนับสนุนเครื่องทุ่นแรงให้แก่เกษตรกรที่มีความเข้มแข็งโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานสู่ความยั่งยืนตำบลผักขวงนี้รวมกลุ่มกันโดยตั้งเป้าที่จะให้สมาชิกเปลี่ยนจากการทำการเกษตรโดยใช้สารเคมีมาทำแบบอินทรีย์ 100% กันให้ได้มากที่สุดครับ
เนื่องจากตำบลผักขวง มีความเข้มแข็งของผู้นำท้องถิ่นในการรวมกลุ่มจากวิสาหกิจชุมชน ซึ่งทำให้ชุมชนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีส่วนราชการต่างๆในอุตรดิตถ์มาสนับสนุนงบประมาณและดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับกองในการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดได้มอบเตาเผาถ่านชีวมวลให้กับโรงเรียนวังโป่งสำรงวิทย์ เมื่อปี 2562 ครับ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และกองรายการความมั่นคงภายในร่วมกับวช.ได้ให้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ออกแบบวิจัยนวัตกรรมถ่านดูดกลิ่น 3 อินวันให้กับ 5 หมู่บ้านของตำบลผักขวง และล่าสุดมอบเครื่องผลิตปุ๋ยอัดเม็ด ผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ให้กับวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานสู่ความยั่งยืน บ้านลงลึกหมู่ 6 ตำบลผักขวง เพื่อนำนวัตกรรมเพื่อไปใช้ประโยชน์ให้กับชุมชนต่อไปครับ
ทีนี้ก็ทางกมน.ก็สนับสนุนเนาะให้กับกลุ่มก็มีโครงการเนาะเครื่องอัดเม็ดเนาะปุ๋ยอัดเม็ดเนาะได้เครื่องทำปุ๋ยอัดเม็ดมาให้ทีนี้ก็ เป็นผลสำเร็จนะครับที่ทางกลุ่มและทางหมู่บ้านได้รับผลประโยชน์จากทางของกรมน.ครับเรื่องการน้ำเนาะเกี่ยวกับน้ำในตำบลบ้างหมู่บ้านบ้างก็มีหมู่5นะมีน้อยเนาะได้เครื่อง แผงโซลาร์เซลล์เนาะที่เป็นระบบไฟฟ้าที่ทำน้ำประปาให้กับในหมู่บ้านที่ได้งบประมาณตรงนี้จากกรมน.ครับ
คุณจิรติเที่ยงทัศน์เป็นแกนนำคนสำคัญที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับสมาชิกด้วยการปลูกผักอินทรีย์ซึ่งเป็นการนำร่องให้เกษตรกรคนอื่นๆนั้นเชื่อมั่นว่าการปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมีเลยนั้นให้ผลที่ยั่งยืนยิ่งกว่าครับ
ตอนนี้ส่วนของในกลุ่มของวิสาหกิจจริงๆตอนนี้คือยังไม่ได้เอาไปสินค้าอะไรแต่ว่าของฟาร์มของตัวเองเนี่ยฮะก็อย่างเป็นพวกสลัดเรามีเครือข่ายของกระทรวงเกษตรของอินทรีย์อยู่แล้วก็ดึงเงินไป เขาก็มีพื้นที่ให้เราขายในโลตัสไปสู่ผู้บริโภคที่รักสุขภาพใจต้องมาก่อนเลยใจคือว่า ต้องไงก็ต้องเลิกสารเคมีถึงว่าไม่เลิกไม่ได้เลยค่ะก็พยายามลดลงให้เหลือน้อยที่สุดพยายามปรับเปลี่ยนจนเลิกจนที่สุดไม่ได้ใช้แล้วช่วงแรกก็จะงามช้าหน่อยแต่ต่อไปมันก็จะงามแล้วก็งามอย่างมั่นคงด้วยมันต้องผ่านกระบวนการของการ เขาเรียกว่าของพวกจุลินทรีย์ต่างๆทำปฏิกิริยามันก็ถึงว่าการย่อยสลายต่างๆเนี้ยมันถึงว่าพืชจะดูดสามารถดูดเอาไปใช้ได้ เรื่อยๆครับอยู่สมาชิกตอนนี้อยู่ประมาณ30คนพอช่วงนั้นปุ๊บเราก็แจกจ่ายไปให้กับกลุ่มสมาชิกเราแล้วก็เอาไปทดลองใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในหวานในแปลงผักซึ่งเราเพิ่งเริ่มแต่ว่ามันก็ได้ผลที่ว่าก็ดีครับตอนนี้สมาชิกจริงๆก็ยังมีใช้เคมีอยู่บ้างแต่เราก็พยายามจะว่าก็ไม่ได้หักดิบอะไรครับก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเราจะเอาเรื่องทำอินทรีย์และเราจะเอาเรื่องเงินมาเป็นที่ตั้ง บอกเลยครับไม่สำเร็จแน่นอนครับไม่ได้แน่นอนครับเราต้องเอาความสุขเป็นที่ตั้งวิกฤตตอนนี้นะอย่างโควิดตอนนี้ระบาดหนักมากเราก็สามารถที่จะอยู่ได้โดย สบายๆเลยด้วยของ ความมั่นคงทางอาหารทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่9ครับ
ปุ๋ยอัดเม็ดที่ทดลองทำขึ้นในระยะแรกนี้ใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นไม่มีสูตรตายตัวเรียกว่ามีวัสดุทางการเกษตรอะไรที่คาดว่าน่าจะนำมาทำปุ๋ยหมักได้ก็นำมารวมกันเมื่อได้เม็ดปุ๋ยอินทรีย์มาก็แบ่งกันไปใช้ในแปลงของตัวเองก่อนครับ
หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นสลัดนะคะผักตามฤดูกาลนะคะถ้าเป็นเคมีคือเราไม่ทำอยู่แล้วค่ะปรับปรุงดินตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะด้วยวิธีการอินทรีย์ของเราก็จะเน้นเป็นวัตถุดิบที่เรามีอยู่นะคะของเราเนี่ยคือเป็นเครือข่ายของเราก็จะมีคนมาดูงานศึกษาดูงานเรื่อยๆปุ๋ยเม็ดเหรอคะอนงจะใช้ตั้งแต่การเตรียมดินเลยค่ะลดต้นทุนไปได้เยอะไหมนะคะถือว่าเยอะนะคะเพราะว่าเราเน้นเอาวัตถุดิบที่เรามีเวลาที่เราจะนัดทำปุ๋ยอัดเม็ดกันนะคะเราก็จะเอามารวมกัน
ก็ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกผักสวนครัวอย่างนี้แหละค่ะเพราเป็นต้นหอมผักชีส่งร้านก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านนะคะเอาไปรองพื้นเพราะว่าปกติเราก็ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรพื้นบ้านเราเนี่ยอยู่แล้วแต่พอได้ตอนนี้มามันก็จะเป็นการที่ คือมันง่ายขึ้นนะคะครั้งแรกคือวัตถุดิบมันยังน้อยอยู่เรามาทำช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันแบ่งกันไปใช้ก่อนบางส่วนก็มีในพื้นที่ค่ะอย่างขี้ค้างคาวเราก็ไปซื้อเขาไม่แพงค่ะไม่แพงเพราะอยู่ในพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งตำบลในวันนี้ค่ะนั่นคือตำบลร่วมจิตในอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นได้เข้าไปสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวและอุปกรณ์การเกษตรพร้อมให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรแบบพอเพียงให้กับโรงเรียนนิคมสร้างตนเองลำน้ำน่านสงเคราะห์ 3 จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะโดยโรงเรียนนั้นนะคะได้มีการจัดศูนย์การเรียนรู้เกษตรที่มีประโยชน์โดยการแบ่งออกเป็นหลายๆฐานการเรียนรู้ค่ะเพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงค่ะ
คุณผู้ชมครับ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองลำน้ำน่านสงเคราะห์ 3 ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยหัวช้าง ตำบลร่วมจิต อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ที่รับผิดชอบจัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นครับ โดยที่นี่นั้นมีการส่งเสริมให้ทำการเกษตรในช่วงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ซึ่งทำให้พื้นที่บริเวณหลังโรงเรียนนั้นมีการทำการเกษตร โดยมีการแบ่งพื้นที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ในการปลูกผัก การเลี้ยงสัตว์ การทำปุ๋ยหรือน้ำหมักจุลินทรีย์ ไปพร้อมๆกับการบริหารจัดการพื้นที่อย่างเป็นระบบครับ ซึ่งทำให้เด็กๆที่อยู่ในวัยกำลังเจริญเติบโตนี้ ได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พร้อมๆกับการปลูกฝังหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อีกด้วยครับ
การเรียนการสอนในยุคใหม่เนี่ยเขานอกจากจะเน้นในเรื่องวิชาการแล้วเนี่ยทักษะการ ดำรงชีวิตเนี่ยก็จำเป็นสำหรับนักเรียนในเรื่องการทำการเกษตรให้กับนักเรียน เพราะว่ามันจะได้ฝึกนิสัยของนักเรียนได้หลายอย่างครับในเรื่องความรับผิดชอบและพื้นที่ในส่วนนี้ส่วนใหญ่เขาก็ทำอาชีพเกษตรกรรมกันอยู่แล้ว เราก็เลยหันมาดูอาชีพอะไรที่เด็กน่าจะสามารถใช้เป็นอาชีพในอนาคตได้ เราก็เลยหันมาดูว่าในเรื่องการเลี้ยงสัตว์ประกอบกับการปลูกพืชเนี่ยมันน่าจะน่าสนใจการเลี้ยงไก่แบบไก่พันไข่ แล้วก็มีการ เพาะเห็ดแล้วก็มีการเลี้ยงปลาตอนนี้เราถือว่าโรงเรียนตรงนี้ในจุดนี้ เป็นศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียน
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะในการวางแผนว่าในปีนี้เราจะปลูกอะไร ในการวางแผนเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องมาจัดแปลงว่านักเรียนจะรับผิดชอบตรงไหนนะส่งเสริมให้เด็กนะ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ตัวเองต้องทำนะคะรู้หน้าที่ของตัวเองใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วอย่างน้อยนะคะเขาจะได้รู้กระบวนการของการทำการเกษตรแบบปลอดสารพอรู้แล้วตรงนั้นนะคะหลังจากนั้นสิ่งที่ได้ตามมาก็คือทุกคนในโรงเรียนนี้นะคะได้รับประทานผักที่สดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
คุณผู้ชมครับที่โรงเรียนแห่งนี้ได้รับการสนับสนุนในการสร้างโรงเรียนปลูกผักจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ภายใต้โครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเพื่อเป็นการมุ่งเน้นให้นักเรียนคณะครูต่อยอดให้เกิดฐานเรียนรู้ในโรงเรียนอย่างต่อเนื่องอีกทั้งยังมีการสนับสนุนแม่ไก่ไข่เพิ่มให้กับทางโรงเรียนรวมถึงการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์พร้อมทั้งโรงเพาะเห็ดเพื่อเป็นการเพิ่มทักษะอาชีพให้กับนักเรียนอีกทางหนึ่งเพื่อให้พวกเขานำมาประกอบอาหารและสามารถจำหน่ายเพื่อเป็นอาชีพเสริมได้อีกด้วยครับ
กอรมน.จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็มีโครงการในเรื่องชุมชนรวมใจ เกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะครับก็ได้มาดูพื้นที่ของโรงเรียน ก็มาปรับปรุงอะไรให้นะครับทำมาตั้งแต่ปี 2563 กล้าผักเนี่ยเราแจกให้กับนักเรียนไปปลูกที่บ้านนอกจากเราจะ ใช้ผลผลิตในการนำไปใช้ในโครงการอาหารกลางวันแล้วเนี่ยเราอยากจะปลูกฝังให้นักเรียนนั้นมีใจรักในอาชีพเกษตรนะครับ แล้วก็เขาสามารถใช้เป็นอาชีพในอนาคตเขาได้เลยนะครับ
พรวนดิน ขุดดิน ก็อาจจะใส่ปุ๋ย ใส่จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงครับ แล้วก็ถ้ากำจัดวัชพืชก็ใช้น้ำส้มควันไม้ ได้ความรู้ไปปลูกผักรับประทานที่บ้านครับ
ก็หนูรับผิดชอบในเรื่องของการเก็บไข่ค่ะ มาดูแลไก่ในช่วงตอนประมาณบ่าย 3ค่ะ ตอนแรกก็ไม่ชอบค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนใจแล้ว ก็ได้ความรู้ของการเลี้ยงไก่พันไข่ด้วยค่ะ สามารถไปต่อยอดได้ ก็เป็นอาชีพเสริมค่ะ เลี้ยงไก่พันไข่ขายค่ะ
ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเก็บไข่ดูแล แล้วก็คัดแยกไข่ไก่ค่ะ ส่วนไข่ที่มันแตกนะคะเราก็จะเอาไว้ทำพวกปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็จุลินทรีย์ค่ะ แล้วก็มีขายให้กับผู้ปกครองบ้าง ต่อยอดค่ะ เพราะว่าบ้านหนูเป็นบ้านที่เลี้ยงไก่อยู่แล้ว ก็เลยเอาไปต่อยอดได้
หากเรามีหัวเชื้อก็ใส่หัวเชื้อลงไปประมาณ1 ใน 3ของขวดค่ะ แล้วก็เติมน้ำแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วก็เขย่ามันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไปตากแดดประมาณ 2-3 อาทิตย์เหมือนกันค่ะ จุลินทรีย์นี้หากได้สีแดงแล้ว เราจะนำไปฉีดพ่นตามดินพื้นดินในแปลงผักค่ะ หากเอาไปฉีดพ่นในแปลงผักมันจะช่วยให้พืชผักที่เราปลูกดูดซับสารอาหารในดินมากเพิ่มมากขึ้นค่ะ แนะนำไปใช้ค่ะ เป็นพืชผักสวนครัวในบ้านค่ะ ฉีดพ่นไม่กระทบค่ะ เพราะว่ามันเป็นมีวิชาแล้วก็แบ่งเวลามาค่ะ
คุณผู้ชมครับ โครงการชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน จะช่วยสนับสนุนทั้งวิชาการและวัสดุทางการเกษตร พร้อมทั้งสอนและฝึกปฏิบัติให้กับครูและนักเรียน ได้รู้จักการนำวัตถุดิบที่ผลิตได้มาประกอบเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กๆ ได้รับประทาน ในทุกวันตามหลักโภชนาการอย่างถูกต้องครับ อีกทั้งโครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงการทำการเกษตรภายในโรงเรียนเพียงเท่านั้น ผู้ปกครองและชุมชนยังสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ในการทำการเกษตรแบบผสมผสานและปลอดสารเคมีของทางโรงเรียน และสามารถรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรของเด็กๆ นักเรียนได้อีกด้วยครับ
โอ้ดีมากนะครับผมคิดว่าถ้าไม่มี งบประมาณส่วนนี้มาช่วยโรงเรียนในการทำเรื่องนี้แล้วคงจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้ถือว่าเด็กนักเรียนของเรานั้นมีภาวะโภชนาการที่ดีกันทุกคนนะฮะ มีอาหารรับประทานกันอิ่มหนำสำราญ นะครับฉะนั้น เด็กที่นี่มีความสุขนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมปรารถนาที่สุดแล้วนะครับในเรื่องการทำอาหารกลางวันให้กับนักเรียนเนี่ยนะครับนอกจากนั้นเขาก็มีองค์ความรู้ติดตัวเข้าไป นะครับติดตัวเข้าไปเนี่ยอันนี้เป็นถือว่าสิ่งที่เป็นเกิดประโยชน์สุดยอดละในเรื่องการ ทำโครงการดังกล่าวนี้นะ
คุณผู้ชมคะงานเกษตรกรรมนั้นถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนานนะคะ หากเราปลูกฝังตั้งแต่เล็กจนโตก็จะทำให้เด็กๆนั้นได้สัมผัสถึงวิถีในการทำการเกษตร ทั้งการปลูกพืชผักสวนครัว ผักพื้นบ้าน การเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ และนักเรียนนะคะก็สามารถนำความรู้ที่ได้มานำกลับมาลงมือปฏิบัติจริง และไปแก้ไขปัญหาให้กับตนเองได้ค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะยังสามารถนำไปขยายผลสู่ชุมชน เพื่อให้ชุมชนและโรงเรียนนั้นเกิดแหล่งอาหารที่มีความสมบูรณ์ และนั่นนะคะคือเป้าหมายที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ที่ต้องการเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์ และสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ที่จะนำไปสู่ความสามัคคีปรองดองที่เกิดขึ้นในสังคมนั่นเองค่ะ และในช่วงนี้ค่ะเราจะพักกันสักครู่และจะกลับมาชมสิ่งที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป